สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการบันทึกวิดีโอโดยผ่านหน้าจอของ iPhone นะครับ เราก็จะไปที่การตั้งค่านะครับ เมื่อเราไปที่ตั้งตั้งการตั้งค่านะครับ เราจะไปยังศูนย์ควบคุมนะครับ แล้วก็ไปที่กำหนดตัวควบคุมเอง ซึ่งปกติพอเรามาที่ตรงเนี้ยตรงหัวข้อเรื่องของการบันทึกหน้าจอนะครับ จะอยู่ในตัวควบคุมเพิ่มเติมนะครับ ปกติจะอยู่หน้าจอนี้นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เป็นการบันทึกหน้าจอ จากนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเราออกจากหน้าจอนี้นะครับ ให้เราสไลด์ขึ้นมานะครับ จะอยู่ตรงด้านล่างสุดนะครับเราก็กดปุ่มก็สามารถที่จะบันทึกหน้าจอได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อเราเปิดบันทึกหน้าจอเราต้องเปิดไมค์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ